สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่างเก่งนะครับผม วันนี้พามาดูจาก อีวีล่านะครับ พามาดูจาก อีวีล่าในอาการไฟติดนะครับ ไฟติดเครื่องทำงานปกติแต่เย็บไม่ได้นะครับกรณีที่ ใครใช้เครื่องจักรแบบนี้อยู่นะครับรุ่นนี้นะครับ Innova นะครับเนี่ยครับ ยี่ห้อ อีวีล่านะครับ แล้วก็หน้าตาสีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วสถานะที่มันเย็บไม่ได้ก็คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับไฟตรงนี้นะครับขึ้นเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวนะครับ ก็สันนิษฐานนะครับที่เช็คดูเบื้องต้นนะครับ อาจจะสกปรกนะครับ บางทีอาจจะได้ล้างเครื่องนะครับแต่ส่วนมากเห็นลูกค้าเขาบอกว่าโทรไปถามที่ศูนย์เขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ แต่บางทีก็มีส่วนนะครับเซ็นเซอร์อาจจะมีปัญหานะครับอาจจะได้เปลี่ยนเซ็นเซอร์ หรือบางครั้งถ้าเซ็นเซอร์ไม่เสียก็แสดงว่าสกปรกนะครับมี2อย่างนะครับ พามาดูด้านในเครื่องนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำการซ่อมนะครับ เห็นไหมครับฝุ่นนะครับ มีฝุ่นมีอะไรเต็มเลยนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับเนี่ย ก็เรายังไม่ได้ทำการรื้อเครื่อง นี้ก็มาถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนนะครับว่า ยี่ห้อนี้ประมาณนี้อาการเป็นแบบนี้ถ้าใครเจอนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ เขียวแดงแดงเขียวเขียวแดงแดงเขียวนะครับ คือสถานะแบบนี้นะครับ บางทีก็เย็บไปได้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็หยุดแล้วก็ตัดแล้วก็หยุดนะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์มีปัญหานะครับ เห็นไหมครับพอเราสตาร์ทไปนะครับ ปึ๊บ เย็บได้สักพักหนึ่งนะครับ บางทีเขาสะเทือนนะครับตัวเนี้ย ไฟก็จะขึ้นแดงพอขึ้นแดงแล้วก็หยุดนะครับ ตีนผีออกก่อนนะครับ อย่างบางทีตัวเซ็นเซอร์นะครับตัวด้านหลังนะครับอาจจะมีปัญหานะครับเห็นไหม ผมปล่อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงครับ ถ้าเซ็นเซอร์ไม่เสียก็ สกปรกนะครับ หน้าเซ็นเซอร์อาจจะมีปัญหานะครับ ก็ต้องทำการล้างเครื่องนะครับ เห็นไหมครับถ้าอย่างเงี้ยเราไม่สามารถเย็บได้นะเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้าอย่างนี้คือใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ต้องส่งช่างซ่อมนะครับ หรือว่าไม่งั้นก็ส่งศูนย์นะครับ ให้เขาตรวจเช็คดูแลเบื้องต้นให้นะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แต่อย่างที่เข้าใจนะครับ บางทีส่งศูนย์ ก็เห็นลูกค้าบอกก็ นานพอสมควรนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ บางท่านก็ส่งศูนย์ซ่อม บางท่านก็ รู้จักช่างที่ไว้ใจได้ ช่างที่เขารับซ่อมจักรก็ลองไว้ให้เขาดูครับ ใกล้บ้านนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับ ว่าอาการแบบนี้พอจะซ่อมได้ไหม ถ้าเขาซ่อมได้ก็ลองให้เขาซ่อมดูนะครับ ให้เขาตรวจเช็คดู บางทีอย่างที่ผมบอกนะครับ ที่ผมเจอนะครับ ถ้าเป็น อีวีล่ารุ่นนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนมาก เจอบ่อยนะครับ ไฟกระพริบแดงๆเขียวๆแดงๆเขียวๆอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ มันสามารถแก้ได้ครับผม มันก็จะ พอ เอาไปซ่อมเอาไปเปลี่ยนอะไรอะไรแล้วทีนี้มันก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะไปคิดอะไรมากมาย ของเราต้องใช้นะครับ มันเสียเราก็ต้องซ่อมนะครับผม ง่ายๆนะครับเนี่ย ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าขึ้นแดงอย่างเงี้ย ถ้าเขียวเงี้ยพอได้อยู่ เย็บได้สักพักหนึ่งไปเรื่อยๆพอจะมาเย็บอีกทีเป็นอีกแล้ว อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมพอเย็บผ้ายังไม่ทันจบงาน ยังไม่ได้จบผืนเลยเงี้ยครับ ก็เป็นอีกอย่างเงี้ย ระบบข้างในตัวยกตีนผีตรงเนี้ยเขามีปัญหานะครับ ตัวเซนเซอร์ บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ แล้วแต่อารมณ์เขานะครับ เนี่ยได้ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ไม่ได้ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับนะเป็นอีกแล้วครับเห็นไหมแดงๆเขียวๆเขียวๆแดงๆอยู่ดีก็เป็นเองอย่างเงี้ยครับ โอเคสำหรับใครมีจักรกระเป๋าหิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้ายเรื่องฝีเข็มเย็บแล้วมีปัญหาด้ายขาดด้ายโดดด้ายงอก เย็บผ้ายืดไม่ได้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมกับช่างเก่งนะครับ ผมรับซ่อมจักรเย็บผ้านะครับ ถ้ามีปัญหาก็เดี๋ยว พิมพ์คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ในคลิปใน YouTube นะครับ ก็สามารถสอบถามกันมาได้ว่าวิธีแก้ลักษณะแบบนี้แก้ยังไงทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับ ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับจักรอีวีล่านะครับผมเดี๋ยวผมไปทำการซ่อมล้างแล้วก็ส่งคืนให้ลูกค้าเขาได้ไปใช้ต่อนะครับผม สำหรับใครมีปัญหาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 097 นะครับ 339 6478 นะครับผมกับช่างเก่งนะครับผมรับซ่อมจักรเย็บผ้านะครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ